นี่นะครับผมพอตักใส่ถ้วยแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ กับเมนู แกงไก่หน่อไม้ดอง เป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเป็นแกงกะทินะพี่น้อง วันนี้เอาใจแบบคนภาคกลางบ้าง
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนไทยทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Art PasouB อีกเช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราจะทำเมนู แกงไก่หน่อไม้ดองพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องใส่กะทิ วันนี้ขอทำแบบอาหารภาคกลางนะครับผม เอาใจคนภาคกลางบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ
Two thousand years later.
โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรก เดี๋ยวเรามาทำไก่ให้สุกก่อนนะครับผม นี่ไก่เหนียวพี่น้อง เอาลงไปเลย จากนั้นเติมน้ำลงไป ให้ท่วมไก่เลยนะครับผม โอเคครับ แค่นี้พอนะครับผม จากนั้นตามด้วย ซอนสันพี่น้อง เพื่อที่จะให้ไก่มันเปื่อยและนุ่ม เอาไว้ใต้รางกระทะเลยพี่น้อง ให้มันอยู่ใต้ก้นกระทะเลยนะครับผม นี่คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราต้มไก่ให้มันเปื่อยให้มันสุกก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับ นี่พี่น้อง พอน้ำเริ่มแห้งแล้ว จากนั้นดับเตาแก๊สเลย ปล่อยให้น้ำมันแห้งเองเลยนะครับผม จากนั้นตักไก่ออกเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ไก่เฮา เปื่อยดีแล้วเด้เนี่ย นี่ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีนะครับผม ปล่อยให้น้ำมันระเหยออกเองเลยพี่น้อง จากนั้นจุดเตาแก๊สเลย มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะครับผม ใส่น้ำมัน แค่นี้พอนะครับ จากนั้นใช้ไฟอ่อน พริกแกง อันนี้พริกแกงเผ็ดนะครับ ใช้ประมาณ ช้อนเครื่องพี่น้อง หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดจนว่ามันหอมพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าใส่ไฟแห้งเดี๋ยวมันสิไหม้เร็วพี่น้อง เดี๋ยวพริกแกงมันจะไหม้เร็วนะครับ ถ้าใช้ไฟแรง โอเคครับ พอแตกตัวดีแล้ว เพิ่มไฟเลย จากนั้นไก่ที่เราต้มไว้ เอาลงไปผัดพร้อมกันกับพริกแกงเลยเด้อพี่น้อง จากนั้นน้ำเปล่า แค่นี้พอนะครับผม โอ้ กินเริ่มมาแล้วพี่น้อง กินฉุนเริ่มมาแล้ว จากนั้นกะทิใส่ค่อยๆใส่พี่น้อง ไม่ยังไม่ต้องใส่หมดนะครับผม ใส่เอาไปผัดกับไก่กับพริกแกงก่อนนะพี่น้อง หน่อไม้ดอง อันนี้ล้างประมาณสี่หาน้ำเลยนะพี่น้อง ล้างเพื่อที่จะให้มันคลายความขมนะครับผม ให้มันสะอาดพร้อมพี่น้อง จากนั้นก็ผัด ผัดไปสักพักเลยพี่น้อง ผัดให้จนกว่าหน่อไม้เฮาสุกพี่น้อง หน่อไม้สมหลายแห้ง อันนี้เอามาจากบ้านนอกนะครับผม เดี๋ยวพอหน่อไม้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ พอหน่อไม้เราสุกได้ที่แล้ว จากนั้นกะทิใส่ลงไปเบิดเลยเลยพี่น้อง บ่ต้องจงไว้ เสียดายพี่น้อง น้ำล้างกล่อง เป็นหางกะทิพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสเลยครับผม ขาดบ่ได้พี่น้อง ผงนัว ผู้ใดแพ้ ผู้ใดบ่กินกับบ่ต้องใส่พี่น้อง น้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำตาลปี๊บ ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆพี่น้อง น้ำตาลปี๊บ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างมันเข้ากันให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ เราสามารถเติมน้ำไปได้อีกแล้วพี่น้องถ้าน้ำมันน้อย หรือใครมีกะทิก็ใส่กะทิไปโรดพี่น้อง แต่อยู่บ้านกะทิมีกล่องเดียว เติมน้ำลงไปอีกนะครับ ถ้าน้ำมันหน่อย จากนั้นใบแมงลัก หรือใครมีใบโหระพาใบกะเพราก็ใส่ได้นะครับผม ตามด้วยใบมะกรูดฉีก ให้มันโดนความร้อนพี่น้อง คนให้มันโดนความร้อนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Two thousand years later.
นี่นะครับผมพอตักใส่ถ้วยแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับกับเมนู แกงไก่หน่อไม้ดองเป็นแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเป็นแกงกะทินะพี่น้องวันนี้เอาใจแบบคนภาคกลางบ้าง หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีการลงคลิปใหม่ กดไลค์น้ำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ